สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานครับมาฮอดจอดถึง
สวัสดีครับ
มาสองหนุ่มครับสองหนุ่มตามเคยครับวันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
วันนี้เราจะไปอำเภอบ้านใหม่
บ้านใหม่ชัยพจน์
ชัยพจน์
หรือชัยพฤกษ์ <laughs> จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
จังหวัดบุรีรัมย์ครับไปถ่ายศิลปินไหนวันนี้
วันนี้ไปดาวฟ้าปีนครับ
วันนี้ดาวฟ้าปีนะครับ
พบกับพี่เอ อนุชาราศี กับพี่กุ้งสุภาพรครับ
ฝากติดตามด้วย
วันนี้เราเดินทางมา ตั้งแต่หัวเวียนเลยนะพี่น้อง
หัววิน
ตอนนี้เวลา 12:32 น.
นัดกันตั้งแต่5 โมงออกเที่ยง
นัดกัน 5 โมงออกเที่ยงเป็นสเต็ป
เดี๋ยวรอไปดูตอนต่อไปครับนี่ เดี๋ยวถึงหน้างาน ตอนนี้ก็ถึงในนี่เครื่องใน
ตอนนี้ถึงเครื่องในครับเครื่องในแล้ว
เครื่องใน นะครับเราก็มาถึงหน้างานนะครับนี่ เวที ที่แคบมากเลยครับ จานตุ้งกำลังใส่เกลือ
ใส่เกลือโบกก่อน เกลือโบกก่อนครับพี่น้อง
ต้องใส่เกลือโบกวะ
ครับผม
เกลือโบกค่อยเข้ามาอยู่จะใส่เกลือโบก
มันไม่ขึ้นไม่มีเลยครับ
ต้องพร้อมทำงานฝุ่นเยอะ
สัญญาณไม่มีเลยวันนี้
นี่ครับผู้คนทางเดิน แคบป่ะครับ เดี๋ยวขนของเข้า เดี๋ยวเอาของลงมาแล้วครับเดี๋ยวโหลดของ โอ้พอเราโหลดมาโหลดของ <laughs> โหลดขนของครับมาแล้วครับ ใจแน่ต้องใส่รถโหลดของเลยรถยู่ครับรถยู่
รถยู่รถยู่
รถยู่มาแล้วเดี๋ยวขนของขึ้นก่อน นี่ครับตอนนี้กำลังขนไปแล้ว เดี๋ยวเฮียกับพ่อ รถเบาโหด ครับ ทางเข้าบ้านเจ้าภาพ ตั้งวิธีหันหน้าเข้าบ้านนะครับผม นี่ครับ วันนี้อยู่กับเด้าฟ้าปี้ นี่ครับลำโพงเบส ตั้งอยู่กลางเวทีเลย นี่ครับบ้านเจ้าภาพโอ้เด็กหน่อยมาถ่ายยังถ่ายกินเค้ก งานเล็กตอนเย็นโต๊ะจีนครับ นี่ครับบ้านเจ้าภาพ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ บ้านสวย อาจารย์ตุ๊จะเอาของลง วางระวังไม่งุ่มพออย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
ไป
จับเลยกัน
มาเด้อ
โอ้ รถอันนี้เช่าเขามาวันละกี่ร้อยนี่ นี่ครับเวที ระบบเสียง อนุชอ เอาที่ไหนอาจารย์ คือห่อนใช่ปะ แบบ ได้มองตั้งตัวเดี๋ยวเดินสายครับต่อไป อาจจะแดดแน่วันนี้มาเว้นเลย
บ่แดดแน่หรอกแดดคักเหรอครับ
มาค่ำหลายเฮ็ดบ่ทัน ครับตอนนี้ก็เดินสายติดตั้งแล้วกล้องก็ติดตั้งเรียบร้อยครับระบบภาพ กล้องหนึ่ง มุม กว้างครับมาครับ กล้องสองเรายังไม่ใช้ครับกล้องสามเป็นกองครับ กล้องสี่ก็ ข้ามไปก่อนครับเราใช้สี่กล้อง กล้องห้าเป็นยังอาจารย์เจาะหน้าครับ กล้องหกครับเจาะหน้าเวทีครับ
ครับโอ้วันนี้ออฟซ่ามา
ครับ โอ้สวัสดีครับอาจารย์ออฟซ่าครับผมโอ้ยออฟซ่าแซกโซโฟนหวาน
ครับผม
หวานตาก็หวาน
ตาก็หวานครับ
แนวเอือนกับวานครับ
อันไหนครับ
พวกนี้ยังครับเสียงแสกครับเสียงแสก
อันไหน เสียงแสบเหรอ
ขออากาศนะแม่ป๋า
ได้ตั้งให้เนี่ย
ฮะกระตั้งเร็วนี่
ตั้งมันออก
มันออกจากมือมันออก
นี่ครับ
ไอออกเพราะว่าไอออกมันแจ้งเตือนตั้งไม่ก็ได้แป๊บเดียว
มีคอร์สมาเลยนี่ด้วยโต้งซาวครับโต้งซาวก็มา
ตรงเช้าครับ
โต้งซาว
ออกได้กี่ลายครับ
ฮะ
ออกได้กี่ลาย
โต้งซาวออกหกลาย
ตัว
ตัว
แล้วก่อน
นี่ครับสวิชเชอร์ตัวใหม่ของอาจารย์ตุ ของที่ว่านหอดจอดถึงคน จัดมาอีกแล้ว
เรียบเจียวเลย
พรุ่งนี้ก็เจิมอะไรใหม่อาจารย์
พรุ่งนี้เจิมเลนใหม่ครับวันนี้เลนเสียครับโฟกัส auto เสียครับ
บอกนึกว่าเล็กหน่อยมาลากเอาเล่นเสีย
แมวแมวแมว
เชียร์ก็ซ่อมครับผม
เสียก็ซ่อม เอาไอโฟนคือปล่อยมาแต่ปล่อยไปเหรอ
ซ่อม เลนมีปัญหาตั้งแต่งานเมื่อคืนครับโอ้ยระดับ บริษัทถึงชาแนลครับโอ้ยบริษัทถึงชาแนล เฮ็ดโหดครับออกตัวใหม่มาเลยครับสั่งด่วน พรุ่งนี้ของถึงครับ อันนี้ที่ยังไม่ติดนี่เพราะว่าไม่เป็นไรนะครับสาย เปลี่ยน switcher ใหม่นี่งานที่สอง ยังไม่มีสายต่อกล้องอ่ะมีเป็นร้อยครับกล้องมีเป็นร้อย
ติดสักตัวไหม
<laughs> เพจไผครับ
เพชร
เพจออฟซ่า
ครับผม
แซกหวานเหรอ
แม่นครับ
ขายอะไรครับ
รหัสผ่าน
โอ้
อะ <laughs>
นี่ครับเวที
รหัสผ่านตัวใด
ตอนนี้ อาจารย์มือมิกกำลัง sound check ครับวันนี้ เอนุชากับกุ้งสุภาพรโอ้ยสถานที่ครับนี่เห็นไหม ลำโพงเสียงกลางก็จะไม่เห็นข้างหนึ่งครับ ต้นมะม่วงบัง
เอาได้แมันบ่ปะเพิ่มนี่บ่
แมน
ต้นมะม่วงบังข้างนี้ต้นกล้วยบัง
มันยังติ๊กใส่นี่ ผู้ดูแลบ่
พูดไปเลย
กำลัง sound check ครับ มือกล้องของเราก็กำลัง sound check เลยครับเช็คอะไรอาจารย์
อันนี้กำลังจะเช็คเน็ตครับ
เช็ คเน็ตครับสิ่งที่สำคัญ
อันนี้เน็ตวันทูคอไม่มี
ครับ
อันนี้เราไลฟ์เน็ตทูครับ เน็ตทู
เน็ตทู
โอ้โหแล่นเลือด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 ลุลุละละ
แล้วเลิศ
มันดีแต่ตอน test ใช่ไหม
เอ้าหมดแล้วบัด
นี่เราซ่อน ออกชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวบริษัทก็สิฟ้อง
เข้าบริษัทก็จะฟ้อง
แล้วเราบ่ป้าจำนี่
นะครับเดี๋ยวผมรับโอเค
นี่บ่ครับ ขอบคุณป้าถึงนะครับ
ตอนนี้
ป้าถึงจะออกอากาศเลยครับผมเลย ผู้ติดตามกำลัง20 คน
<laughs> ดัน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 ไป
จักหน่อยผมก็จิบเจ้าปอแสกครับสิมาเดินสายให้ป้าถึง
โอ้ย
ลากสายยาวครับ
เดินสาย
เดินสาย
ไปยังเทียนรถดูตัว
<laughs> ลากสายยาวครับรถดูดซ่วม
<laughs>
ใจ iPhone ได้โหลดมาไหมลูกพี่
ครับตอนนี้ก็กำลังแขกกำลังเข้าหน้างานครับ ระบบพร้อมครับเหลือวงกำลังจะเล่นครับได้เวลาทำการแสดงแล้ว อาจารย์โต้ก็พร้อมยังครับ
ส่วนจานโต้งยังไม่พร้อมครับกินเคฟอยู่ครับ
พร้อม
KFC กิน KFC สุดยอดครับไส้เยอะ
เคฟรีบุฟเฟ่ แต่มาแล้ว นี่ครับกำลังเทแล้ว แขกเข้ามาเต็มแล้วครับนี่โอ้
จบจากผลงานเพลงนี้ครับเดี๋ยวพบกับทีมงานพวกเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
จบเพลงนี้ก็วงจะเล่นนะครับเดี๋ยวเราไป set up กล้องจอหน้าก่อน นี่กล้องจอหน้าครับวันนี้ใช้นี่ครับเลน F4
Canon F4 ครับ Canon R ขออนุญาตพูดไปด้วยนะครับ
<laughs>
มันแซ่บจริงๆครับพี่น้อง
ปากยังทำ
สี่เอาเด้อสี่เอาเด้อ ทางอายสั่งยังดังฟ้องอยู่วันวอนวอนวอน อนวอนหัวใจเสื่อห่วงอาวรณ์ยามจะนอนก็กอดหมอนแทนอายบอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมาสตอเธอได้ บอกคิด
เหนื่อยแอแร่วันนี้เหนื่อยแอแร่
เรื่อยแล้วครับ หาคนเปลี่ยนก็บ่มีร้อยหนี้ตัวครับ เหมือนคนเปลี่ยนเขาก็ล็อกกล้องหนีกัน <laughs> ปวดเหี่ยวให้จังไรเนาะ ไอ้เสลิมพลเราอยากไปของน้ำ
ไป
ไอ้หำเนี่ยไอ้หำอยากไปเหี่ยว
เสร็จงานแล้วครับเก็บของ
เสียนะครับเก็บของโอ้เดี๋ยวผ่านไหมผ่านไหม
วันนี้
F4 ก็ใช้ได้ไหม
ยอดครับวันนี้
เอาอันเดียวนี่เขาเขียนอะไรเนี่ยนี่
อะไรครับ
ฟ้าอยู่ไหนฟ้าปิดเด่น
เก็บเป็นไหมเนี่ยอยู่กองครับอยู่กอง
ฟ้าปิดเด่นอยู่ไหนครับ
ฟ้าปีเลนอยู่กองครับอยู่กองหมดเลย เขาไม่มองให้เพื่อนหรออาจารย์อจรครับอจรก็ร้อยไปเหมือนกันครับร้อยกัน
ห้องทางอยู่ไหนครับ สวยอย่างไร
เดี๋ยวนี้เหลือเก็บสายเดี๋ยวจะเดินเก็บสายครับถ่ายอาจารย์โต้งเก็บกล้องก่อน มาหน่อยจักสีท้ายจักสีเก็บของมาเลย
อ้าวกล้องเจ้า
เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนครับเก็บกล้อง ตอนนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยครับ รอโหลดของ ออกไปขึ้นรถครับ ตอนนี้นี่ขากล้องเก็บเรียบร้อย ทีมงานพิธีก็กำลังรื้อครับ ขณะนี้ก็เวลา จะตีหนึ่งแล้วครับ เที่ยงคืน50ครับ อาจารย์โต้งเก็บสายสุดท้ายมาลงลัง
สายไฟเส้นสุดท้ายครับ สายไฟเส้นสุดท้าย
ฟางเส้นสุดท้ายบอก <laughs> ท่านตะวันถ่ายค่อยลงมาโอ้
เสร็จแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวโหลดไปขึ้นรถครับ
แต่ของก็รถก็อยู่ไกลไกล
ของน้ำมือหลายครับ
สบายใจนะ
เสร็จแล้วต่อไปโหลดของขึ้นรถครับ
ครับผม ได้เอาของขึ้นรถครับ
เดี๋ยว
เอาพวกอะไรที่มันแพงๆมาก่อน